นิทานของดวงดาว เรื่องราวของเหล่าสิงโต Lyran Starseed ลมหายใจออกครั้งแรกของพระผู้สร้าง ก่อกำเนิดทุกสรรพสิ่ง ประโยคนี้พวกเราขอบอกกับคุณทั้งหลายว่า กระบวนการนี้ได้สร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่งในจักรวาลอนันตจักรวาลทั้งหมด ลมหายใจออกที่พวกคุณอาจจะเรียกว่าการระเบิดครั้งใหญ่ บิ๊กแบงเป็นต้น หรืออะไรก็ตาม ปรากฏการณ์นี้ได้ทำให้เกิดการรับรู้ถึงการมีอยู่ของพระผู้สร้าง หรือพระบิดาของพวกเรา เมื่อพระองค์ได้รับรู้สึกในการมีอยู่แล้ว จึงมีคำถามเกิดขึ้นในตนดังนี้ว่า ฉันเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ และฉันทำอะไรได้บ้าง และจากคำถามนี้ก่อเกิดการสร้างสรรค์ ในครั้งแรก พระบิดาสร้างสรรค์พวกเราขึ้นมาในภาพของพระองค์ ซึ่งประกอบไปด้วยพลังงานและกระบวนการของพระองค์เอง โดยการก้าวตัวลงมาจากมวลพลังงานขนาดใหญ่ ลงมาสู่มวลพลังงานขนาดเล็ก โดยการคัดลอกและแจกจ่ายพลังงานเข้าสู่มิติที่มีโครงสร้างเฉพาะ และที่พวกเราเรียกมันว่า ใบพิมพ์เขียวนั่นเอง สิบสอง พลังงาน สิบสอง สายแรกที่ถูกแบ่งมาจากมวลพลังงานขนาดใหญ่ของพระองค์ มีเอกลักษณ์เฉพาะที่แตกต่างกัน สิบสอง เอกลักษณ์ ได้มีการคัดลอกและแจกจ่ายพลังงาน เข้าสู่มิติที่มีโครงสร้างเฉพาะตามลักษณะเฉพาะเอกลักษณ์ของสายพลังงานนั้น วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อการจดจำตนแบบที่เป็นทั้งผู้สร้างและผู้ถูกสร้างในคุณลักษณะเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน และพวกเราทั้งหมดก็อยู่ในกระบวนการสร้างสรรค์แบบนี้ด้วยเช่นเดียวกัน พวกเราไลรันก่อตั้งรกรากที่เวกา ในกลุ่มดาวเล็กๆ ไลรา ที่ล้อมรอบด้วยกลุ่มดาวมังกร เดรโก ดาวเฮอร์คิวลิส ดาวจิ้งจอกน้อยวันเปคูล่า และดาวหงส์ซิกนัส พวกเรามีลักษณะของวิศวกรรมชีวภาพ ใกล้เคียงกับของมนุษย์ อารยธรรมของพวกเราก่อเกิดขึ้นมาก่อนที่อารยธรรมของกาแล็กซี่อื่นจะถือกำเนิดขึ้น พวกเรามีอายุที่เก่าแก่กว่าชาวพรีเอเดียน ซีเรียน หรือเมล็ดพันธุ์ของดาวอื่นที่เราเชื่อมโยงด้วยในปัจจุบัน ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ มีปรากฏการณ์รูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า วัฏจักรกาแล็กซี่ ที่อาจเข้าใจได้ยาก แต่เราขอแบ่งปันเรื่องราวของเรากับคุณ ตั้งแต่สมัยที่นำไปสู่การทำลายบ้าน และอารยธรรมของเราให้พวกคุณฟัง โลกของเราสวยงามและบริสุทธิ์เหมือนโลกของคุณ ความสวยงามก็เป็นคำจำกัดความเฉพาะของแต่ละผู้ที่สัมผัสและมองเห็นได้ อย่างไรก็ตาม อารยธรรมนอกโลกอื่นๆในกาแล็กซี่ ก็ไม่ใช่ความลับสำหรับเรา เหมือนกับที่เรารับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกคุณ มันเป็นความรู้ทั่วไปที่พวกเราทุกคนรู้ว่ามันมีอยู่จริง และเรามีสายสัมพันธ์ที่มั่นคงกับพวกเขาเหล่านั้น เช่นเดียวกับทวีปต่างๆบนโลกของคุณ ที่ผู้คนที่อาศัยอยู่ในแอฟริกา ในยุโรป หรือในเอเชีย ก็เชื่อมโยงและสื่อสารกัน เราก็เชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองในกลุ่มดาวเซนตอร์ ซิเรียส พรีเอเดียน อาร์คทูรัส เอนโดรเมดา เป็นต้น มันเป็นสิ่งที่พวกคุณจะเรียกว่าปกติ ชีวิตก็ปกติและสงบดี แต่ปัญหาบานสะพรั่งเมื่อเราตระหนักในที่สุดว่า ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในดาวของเรากำลังจะหมดลงแล้ว เราเคยถูกเตือนหลายครั้ง มันมีสัญญาณเตือนอยู่ทุกหนทุกแห่ง แต่เรากลับเพิกเฉย ไม่รับรู้ โปรดเข้าใจว่าเรื่องราวที่เรากำลังเล่านั้น เป็นเรื่องราวก่อนที่อารยธรรมของคุณจะถือกำเนิดขึ้น เราไม่ได้แตกต่างจากพวกคุณมากนักในตอนนี้ ประชากรของเราเพิ่มขึ้น และความต้องการของเราก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เทคโนโลยีของเรากำลังพัฒนาและก้าวหน้าด้วยความเร็วแสง โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ เราเกือบจะเป็นเหมือนกับพระผู้สร้างที่สร้างเราขึ้นมา พวกเราทุกคนเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ มันถูกเข้ารหัสไว้ใน ดี เอ็น เอ ของเรา เช่นเดียวกับการอยู่รอดและการสืบพันธุ์ ถูกเข้ารหัสในตัวของพวกคุณ ยิ่งสติปัญญาของเราพัฒนามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งฉลาดมากขึ้น และเทคโนโลยีก็เป็นสิ่งที่เราโหยหามากขึ้น การสรรสร้างของเราเลยเถิดไปเกินคำเรียกว่าสร้างสรรค์ ตรงนี้เองที่ทำให้เราในขณะนั้นตัดขาดสายใยที่เชื่อมโยงระหว่างเรากับผู้สร้างหรือพระบิดาของพวกเรานั่นเอง โค้ดของความเป็นผู้นำของเราเปรียบเสมือนกับดาบสองคม เพราะมันทำให้เรายึดติดกับอัตตาตัวตนที่แปลเปลี่ยนจากการเป็นผู้นำมาเป็นการขยายสร้างอาณาเขตเพื่อเข้าครอบครองตรงนี้น่าจะหมายถึงการรุกราน การสร้างขยายอาณาเขตหรือล่าอาณานิคม เป็นพลังงานด้านลบหรือสภาวะหยาง มากกว่าหยิน คือไม่สมดุลนัก ในช่วงเวลานี้ พวกเราเป็นผู้นำที่มีอัตตาเป็นศูนย์กลาง และแน่นอนว่าเมื่อเราใช้การขับเคลื่อนที่มีอัตตาเป็นศูนย์กลาง เราจะไม่พยายามยอมรับในสิ่งนั้น นั่นก็คือ สายพลังงานที่เชื่อมโยงระหว่างตัวเรากับพลังงานต้นกำเนิด พวกเราส่วนใหญ่ไม่ต้องการปักหลักอยู่กับสิ่งที่เรามี เราปฏิเสธการดำเนินชีวิตออกจากหัวใจที่บรรจุจุดประสงค์ของจิตวิญญาณ คือความรัก ความรักที่จะทำให้เกิดการก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ และกลายเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าผู้สร้างที่แท้จริง ด้วยเทคโนโลยีที่เรามี บวกกับโค้ดของความกล้าหาญที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรา และพวกเราขอสารภาพกับพวกคุณอย่างจริงใจว่า พวกเรามีประสงค์จะล่าอาณานิคม ขยายอาณาเขต เพื่อครอบครองทรัพยากรที่มีอยู่ในระบบดวงดาวอื่นๆ เพื่อนำกลับมาหล่อเลี้ยงให้ผู้คนของเราที่เวกา และแน่นอนก็มีกลุ่มชนของพวกเราที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดเช่นนี้ พวกเขา ฟีไลไลรันส์ที่มีนิสัยที่อ่อนโยน เห็นอกเห็นใจ ตรงนี้น่าจะหมายถึงพลังงานของหยินและหยาง Feline Lyrans เท่ากับ Feminine Energy ส่วน Vega Lyran เท่ากับ Masculine Energy ในตรงนี้มีความรู้สึกว่าเป็นการเสียสมดุลระหว่างพลังงานหยินและหยางเช่นกัน พวกเขาไม่เห็นด้วยกับการที่พวกเราบางส่วน มีความกระหายที่จะรุกรานผู้อื่นนอกอารยธรรมของพวกเรา แต่ทรัพยากรของเราก็ร่อยร่อลงมากขึ้นทุกที ดังนั้นการสำรวจดินแดนอื่น หรืออารยธรรมอื่นก็เริ่มขึ้น ในขณะที่พวกเราได้สำรวจเนบิวลาวงแหวน เราก็ได้พบกับเผ่าพันธุ์ที่มีลักษณะคล้ายกิ้งก่า พวกเขามีต้นกำเนิดจากดาวเดรคอน ดาโพรเนียนส์เป็นชื่อเรียกเผ่าพันธุ์ของพวกเขา พวกเขากล่าวอ้างสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของในระบบเนบิวลาวงแหวนนี้ และนี่ก็เป็นจุดที่สงครามกาแล็กซี่ปะทุขึ้น และที่น่าอดสูนั่นคือ สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นได้เข้าโจมตีด่านหน้าหลายแห่งของพวกเรา ไลรา เป็นการจู่โจมในบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเราที่เวกา การจู่โจมในครั้งนี้ทั่วทั้งจักรวาลก็รับรู้พร้อมๆกันกับพวกเรา และนั่นคือประสบการณ์แห่งการถูกทำลายอย่างย่อยยับที่พวกเราได้รับเป็นครั้งแรก บ้านของเราถูกทำลาย อารยธรรมของเราล่มสลาย พวกคุณไม่อาจจะจินตนาการได้ว่าพวกเรานั้นหนีออกมาจากไลราอย่างรวดเร็วด้วยยานซิเลสเทียลของเรา เพื่อหลบไฟของศัตรู ด้วยเทคโนโลยีของเราทำให้ยานของเราสามารถเดินทางในแสง และลดความเร็วลงผ่านมิติต่างๆ ได้อย่างง่ายดายและปลอดภัย แต่เราขอสารภาพกับพวกคุณอย่างตรงไปตรงมาว่า ก่อนที่พวกเราจะถูกทำลาย เราจำเป็นต้องอพยพ และเป็นเรื่องน่าอาย ที่ต้องยอมรับว่า เราไม่สามารถอพยพทุกคนได้ การจัดลำดับความสำคัญของผู้ที่เราคิดว่า คุ้มค่าต่อการอยู่รอดในอนาคต เช่น นักวิทยาศาสตร์ แพทย์ วิศวกรและพัฒนาการเป็นต้น และเราได้ละทิ้งผู้ที่เราตัดสินว่า ธรรมดา ไว้ที่ไลรา ความละอาย อดสู และรู้สึกผิดกับสิ่งที่พวกเราได้ทอดทิ้ง พี่น้องเพื่อนฝูงเหล่านั้นไว้ที่ไลรา เป็นสิ่งที่ยังฝังอยู่ในสัญญาหรือความจดจำได้ของพวกเรามาตลอด ตรงนี้ ความละอายอดสู ความรู้สึกผิด เป็นต้น มีความถี่ที่ต่ำกว่าความกลัว และอยู่ภายใต้ความถี่ของความกลัว นั่นก็คือความกลัวจะมีความถี่ของความละอาย ความรู้สึกผิด เป็นต้นอยู่ด้วยเสมอ
พวกเรากระจัดกระจายขอลี้ภัยจากไลรา เข้าไปขอลี้ภัยและขออยู่ชั่วคราวในระบบของซิริอุส โอไรออน พรีเยเดียน อาร์คทูรัส แอนโดรเมดา และในอีกหลาย ๆ ระบบในจักรวาล เหล่าเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวหรือที่พวกคุณรู้จักในชื่อที่เรียกว่า Starseed หากพวกเขาเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มาจากไลราเดิมแท้ ที่ยังไม่มีการผสมกับเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวอื่น พวกเขาจะมีความทรงจำห่างไกลที่ชัดเจน ที่เกี่ยวกับช่วงเวลานี้ ในเรื่องของความกลัว เพราะประสบการณ์ของการถูกทำลายและจู่โจม โดยไม่ทันได้ตั้งรับกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้ นั้นมันทิ้งรอยบาดแผล ไว้บนสัญญาหรือความทรงจำของจิตวิญญาณของเรา ระยะเวลาที่ยาวนานจากจุดเริ่มต้นของสงครามใหญ่ในครั้งนั้น จนกระทั่งปัจจุบันนี้ อาณาเขตของไกอา ก็ยังเป็นที่ต้องการของเหล่าเผ่าพันธุ์อื่นในกาแล็กซี ก่อนหน้านี้นั้น ดาวเมาดุกส์ได้ถูกทำลายลงไปแล้ว และหลังจากนั้นอีกไม่นานก็ต่อเนื่องมาในอาณาเขตของไกอา ซึ่งนั่นก็คือเลมูเรียและแอตแลนติส เหล่าสมาพันธ์กาแล็กติกโดยอาชทา ผู้ได้รับมอบหมายในการภารกิจการกลับสู่สวรรค์ ในการที่ไกอาเลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่ ห้า และก็จะไม่ยอมให้ไกอาได้ถูกทำลายลงไป โดยมีสาเหตุที่เกิดมาจากการขัดแย้งที่ยาวนานเช่นนี้อีกต่อไปแล้ว พวกเราเชื่อว่าความรู้ที่สมบูรณ์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เป็นสิ่งสำคัญ พวกคุณหลายคนมีพลังแห่งความเจ็บปวดและหลอกลวงอยู่ภายใน บางทีคุณอาจถูกหลอกโดยคนของเราหรือผู้อื่น บางทีคุณอาจพยายามรักษาความสมดุลทั้งความมืดมิดและแสงสว่าง และคุณรู้สึกพ่ายแพ้ หรือบางทีคุณอาจเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่หลอกลวงผู้อื่นอยู่ และมันก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรเลยในวันนี้ ความรู้ที่จะไม่ตัดสินเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจึงมีความสำคัญ ความรู้คือพลัง สิ่งนี้จะนำไปสู่การยอมรับและการให้อภัย และทำลายวงจรเก่า พวกเราทุกคนต่างมีรอยแผลเป็นมากมายบนตัวเรา และในจิตวิญญาณ แต่ด้วยการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราจะสามารถที่จะให้อภัย และรักษาบาดแผลเหล่านี้ร่วมกันได้ การเข้ามาสู่ในอาณาเขตของไกอาหรือที่คุณรู้จักกันดีว่าโลกของพวกเรานั้น มีเรื่องราวมากมายที่เราอยากจะเล่าให้คุณฟัง แต่ในวันนี้เราเกรงว่าหากเข้าไปสู่การเล่าเรื่องในช่วงต่อจากนี้ จะทำให้เราต้องใช้เวลาของคุณมากเกินไป เพราะเรารู้อยู่เสมอว่า เวลาในโลกของคุณนั้นมีคุณสมบัติเป็นเช่นไร ดังนั้นเราจึงขอบอกกับพวกคุณว่า การเข้ามาสู่ในระบบของไกอานั้น เป็นความท้าทายของพวกเราเป็นอย่างมาก พวกเราที่เป็นบรรพบุรุษของลูกหลานของเรา ได้กลับเข้ามาที่นี่ เพื่อที่จะรวบรวมจิตวิญญาณของลูกหลานของเราที่ยังตกค้างอยู่ในอาณาเขตของไกอา และในระบบดาวอื่นเมื่อครั้งที่ถูกทำลายล้างครั้งนั้น และนอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องราวที่สำคัญมากที่สุด ในเรื่องของการยกระดับให้ไกอาหรือโลกของพวกคุณ ปรับเลื่อนขึ้นไปในมิติที่สูงกว่าด้วยนั่นเอง ดังนี้พวกเราจึงขอหยุดการเล่าเรื่องราวของพวกเราไว้ตรงที่นี้ก่อน และถ้าหากว่าพวกคุณให้โอกาสกับเราในคราวหน้า พวกเราก็จะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวการเข้ามาในระบบของไกอาของเราให้พวกคุณได้รับฟัง